ผมก็มีความยินดีที่ท่านได้ลงพื้นที่พบปะประชาชน ของท่าน วุฒิสภาของสวครับ ดีใจครับที่เพิ่นมาครับ ผมกับเพิ่งมาเป็นร่วมงานเพิ่นนั้นเทื่อเดียวเองครับ เป็นครั้งแรกที่เห็นหน้าตาเพิ่นก็ได้ครับครับขอบคุณครับ
ก็ผมรู้สึกมีความรู้สึกดีนะครับที่ทางคณะวุฒิสภาที่ลงมาเยี่ยมเยือนกับพี่น้องประชาชนรับปัญหาต่างๆที่พี่น้องมีปัญหาแล้วไม่ได้มีโอกาสเสนอหน่วยงานเข้าไม่ถึงนะครับแต่วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนได้รับอานิสงส์ที่ทางวุฒิสภานะครับทั้งคณะนะครับที่เข้ามาพาหัวหน้าหน่วยงานและการนะครับมารับเรื่องในส่วนที่ชาวบ้านมีปัญหาจริงๆนะครับก็รู้สึกดีนะครับที่ท่านได้มีโอกาสมาพบประชาชนมารับปัญหาต่างๆที่เรามีปัญหาแล้วมันมีผลสำลิดที่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนของหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับขอบคุณครับท่านทางวุฒิสภาทุกท่านนะครับพร้อมคณะครับผม
ปัญหาส่วนใหญ่ที่เราได้รับการร้องเรียนก็ได้แก่เรื่องของน้ำท่วมแยมหน้าน้ำและน้ำแล้งไม่สามารถนำน้ำขึ้นมาทำเกษตรกรรมได้อีกทั้งในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ซึ่งทั้งสองเรื่องก็ได้รับความร่วมมือจาก ภาครัฐแล้วก็อีกทั้งในเรื่องของที่ดิน เอกสารสิทธิ์ต่างๆได้มีการร่วมกันอย่างจริงจัง ก็สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีครับปัญหาส่วนใหญ่ที่รับการร้องเรียนก็คือว่าขอให้ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง จากศักยภาพของทั้งสองอำเภอมีพื้นที่ที่เหมาะกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากผมคิดว่าทั้งสองพื้นที่ในวันนี้ก็จะได้รับประโยชน์ในการแก้ปัญหาจากภาคราชการในการต่อไปขอขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนและภาคราชการทุกๆส่วนที่ได้มาร่วมโครงการสำนักวุฒิสภาพบประชาชนในวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ